วันนี้พบกับช่อง Arpo and Mama กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map นี้ชื่อว่า map เผาโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเผาอะไรก่อนดี อ่ะ ถ้าเกิดจะเผาอย่างแรกเนี่ย เราต้องเผาตึกอาคารก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าถ้าเกิดใครอยากอยากเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ชื่อ map ด้วย ชื่อว่า map เผาโลกนะ มาดูกันว่ามันจะสำเร็จไหมแผนครั้งนี้ ถ้าเกิดไม่สำเร็จ มันก็นั่นไงทุกคน เอ้าหายไปเลย มันหายไปไหนผมก็ไม่รู้อ่ะถัดไปเราก็จะเผาตู้หนังสือกัน ตู้หนังสือเอาไว้ ของใครก็ไม่รู้
เรื่องจริงห้ามทำ
จริงๆอ่ะทุกคน เรื่องจริงอ่ะ ห้ามเลียนแบบนะ เรื่องจริงห้ามทำเลย ถ้าเกิดใครทำนะ มีสิทธิ์เข้าคุกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมทั้งหมดแต่ไม่
แต่อันนี้มันแค่เป็นเกมไงทุกคน
แบบ
ถ้าเกิดเป็นเกมอะทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดชีวิตจริงอะอย่าทำนะทุกคน ใครทำนะ อย่าเลย เตือนแล้วนะ นะ ถ้าเกิดโดนโดนจับช่วยอะไรไม่ได้นะจ๊ะ ช่วยอะไร
ลูกเผาตัวเองอยู่ปะน่ะ
ก็ไม่ได้ อ่าทุกคน ถัดไป อันนี้กองเงินนะ กองเงิน กองเงินของใครแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นกองเงินที่ ถ้าเกิดเราเก็บ
นี่ไงเก็บแล้วก็ได้เงินนะลูกไม่ต้องขึ้นไปกระโดดนะ
อ่ะทุกคน คือตอนนี้เนี่ย คือเราเผาเงินไปเรียบร้อยแล้ว ถัดไปเราก็เผาบ้านนะ อ่ะ อันนี้ความแบบระดับแปด ระดับแปดน่าจะแรงอยู่นิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดสนามเด็กเล่นเป็นล่ะ โอเค ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันมีเด็กนะรับรองเด็กหนีกันให้ให้แทบตาย โอเค สไลเดอร์นะตรงนี้ เผาไปให้หมด ว้าว บ้านตรงนู้น คือตอนนี้คือผมมาเล่นตรงนี้อยู่ แล้วคือ ไม่ ถล่มหมดเลยทุกคน อ่า ถล่มหมดเลย อ่า ทุกคน ถัดไปจะเอาอะไรดี ของก็เหลือน้อยแล้ว อ่ะ งั้นเราลองเอาถังอันนี้ดีกว่า ถังอะไรเนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองเผาไปก่อน อ่ะทุกคนเผาเลยนะ
อุ้ย
อ้าว ถังระเบิดอ่ะ
ตุยไปเลย
<laughs> เสร็จ ตายเรียบ สรุป ตุยจ้ะ อ่า ถัดไปแล้วก็จะมาทำ Skibidi Toilet นะ บูซีบีดีดอบดอบดอบ เพลงมา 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 บูซีดีดีดอบดอบดอบ อ่ะถัดไป ปราสาท ปราสาท ปราสาทสโนไวท์คือ
อุ้ย
ตอนนี้คือ
เข้าไปในนั้นไม่ตุยแล้วนะ
ไม่ตุยครับ โอเคครับทุกคน ถัดไปแล้วก็จะไปพุนะ อย่าทำอันนั้นอีก พุน่าจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ
แต่ชีวิตจริงอะเป็นไหม
เป็นจ้า บ่มีอะไรผิดพลาด โอเค มันกลายเป็นสิ่งที่สวยงาม สิ่งที่สวยงามมาก สวยงามจริงๆ ผู้ที่สวยงาม แต่มันก็ไม่บิน โอเค เริ่มไปทีละนิด ทีละหน่อย บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบายนะจ๊ะเจ้าหู ถัดไปเราก็จะไปเผาบ้านลมกัน อ่ะ เตรียมไฟให้พร้อม อ่ะทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนสีไฟก่อนนะ อ่ะ ซื้อก่อนสีเขียว ผมต้องเอาสีนี้ดีกว่า สีนี้ดูเท่นะเนี่ย อ่ะ บ้านลม บ้านลม อ่า ตอนนี้ คืออัปเดต อ่ะ เอาแดงมืดไปเลย จบ แดงมืด แดงมืดก็น่ากลัว โอ้โห รีบออกกันครับ เดี๋ยวโดนเผา บ๊ายบาย อ่า ถัดไปจะเผาอะไรกันต่อ มันก็มีแต่ของเดิมๆมีระเบิดคริสตัลอยู่ตรงนู้นด้วย ถ้าผมถือไฟอยู่จะโดนไหมเนี่ย อย่าโดนนะ อุ้ย ทุกคนดู โอ้ อ้าว ไปโดนเฉย อ้าว ไอ้นี่ โดนตรงนี้ด้วย เอ้ยเอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่า
ติดคอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยติดบั๊กแล้ว
คอ คอติด
ติดบั๊ก ติดบั๊ก อ่ะไปได้แล้วอ่ะไหนๆก็มาสนามเด็กเล่นแล้วเผาสนามเด็กเล่นเลย อันนี้สนามเด็กเล่นของบ้านหลังนี้แน่เลย เราจะลองไปดูในบ้านกันว่าตอนนี้จะเหลืออะไรไหมนะ โอเคด้านนี้ไม่โดนเลย ด้านนี้ไม่มีไฟ เดี๋ยวทำให้หน่อย โอ้โห เผาถล่มลงมาหนักมากทุกคนอ่ะไปแล้วจ้า ถัดไปนะทุกคนอันนี้คือ ต้นไม้ เผาต้นไม้ นี้ทำลายโลก
ได้เหรอ
ก็ได้
อ่าได้แค่ในเกมเข้าใจไหม
เข้าใจ อ่ะทุกคนถัดไป ตึกตรงนู้นดีกว่าตึกที่ดูระเบียง อ่ะอันเนี้ย คือ ถ้าเกิดจะทำจริงอ่ะ คือ คือมันจะถล่มลงมาเลย ใช่ปะ จำได้ว่ามันจะเป็นแบบ โอเค ตอนนี้คือมัน ไม่ได้ไม่มาชั้นสองเลย คือตอนนี้มันไหม้อยู่ชั้นแรก คือเราต้องรีบหนี ถ้าเกิดเราหนีไม่ทันคือตุย ไหนลองเผาตรงนี้ดิ ทำไมมันสั่นๆ ทุกคนจะเผาก่อนนะ เผาให้หมด โอ้โห ต้องรีบต้องรีบทุกคน อ้าว เสร็จโจร เมื่อกี้นี้เสร็จโจร อ่าถัดไป แล้วก็จะมาเอา ระเบิด ที เอ็น ที ที เอ็น ที มันจะระเบิดไหมนะ น่า น่าจะไม่ระเบิดหรอก ที เอ็น ที อะ ที เอ็น ที แน่ใจนะว่ามันจะไม่ระเบิด มันไม่ระเบิดหรอก ที เอ็น ที เนี่ย แน่ใจนะว่าไม่ระเบิดอะ อ้ว เธอพูดไม่ทำขัดคำว่า ที เอ็น ที มันจะไม่ระเบิด นั่นไงหัวติดไฟเลยเมื่อกี้ ถัดไปจะเอาอะไรดี อ่ะหยิบไฟขึ้นขึ้นมาก่อน พร้อมกับมี Skibidi Toilet อยู่ในนี้ อ่ะ Skibidi เป็นผู้นำไฟนะ Skibidi ต้องเป็นผู้นำไฟ Skibidi เป็นผู้นำไฟเลย โอเค นำไฟฟ้ามา แต่ที่อื่นไม่เป็นนะจ๊ะ ด้านนี้ ผมก็ทำไว้ให้นิดหน่อย โอเค แค่มีไฟประมาณนี้เลยกัน โอ้โห แบบนี้คือน่ากลัวแล้วนะ มันลามไปชั้นไหนแล้วเนี่ย กระจกก็แตก ลามไปหลายชั้นแล้วนะทุกคน ตรงนี้อะ มานี่ มีคนมาช่วยแล้วจ้า อู้ ไปหมดเลย อ่ะ ทุกคน สำหรับแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะ โอเค เราออกก่อน แบบถัดไป
จบไปจบก่อนจบแมตช์นี้แล้ว มันเกินเวลาลูกจบแล้วบ๊ายบายก่อน
อ่ะทุกคน แบบถัดถัดไปเนี่ย เราจะเล่น แบบเอ่มสะพานแก้วง่าย เกมปลาหมึกที่เป็นไปได้ โอเค แบบนี้นะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะทำแบบนี้เนี่ย คือ คือไปแบบนี้ได้ คือมันจะมีจุดเซฟอยู่จุดหนึ่ง ที่มันจะไปถึงเส้นชัย แต่ว่ามันง่ายจริงแหละ มันง่าย มันง่ายขนาดนี้ ง่ายขนาดนี้ใครๆก็ต้องทำได้ ใครทำไม่ได้ก็บ้าแล้วแหละ คือจริงๆนะทุกคน มันง่ายสุด ถ้าเกิดจะเป็นสะพานแก้วแบบโกโกวาเนี่ย มันก็จะยากยาก ถ้าเกิดเป็นแบบโกโกวานะ แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบง่ายๆเลย คือเราไม่ต้องดูทางหน้าเส้นชัยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดจะดูด้านหน้าเส้นชัยคืออาจจะให้ไปดูก่อนหรือกัน ว่าเราใกล้ถึงหรือยังนะ อ่ะ โอ้โห นิดเดียว กระจอกงอกงอยทำอะไรกับเราไม่ได้หรอก ความกระจอกงอกงอยขนาดนี้ ไม่มีใครสามารถทำแบบนี้กับเราได้ คือจริงๆนะ คือมันง่ายอะ อะ คือด้านหน้าก็คือ อีกนิดนึงจะถึงแล้ว โอเค ถึงความสิ้นสุด สิ้นสุดคือไวมากเลย แล้วอันนี้คืออะไรนะ อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค ตอนนี้เราจะเดินเป็น อ่ะ ทุกคน อันนี้คือเลเวลสล็อต ส่วนอันนี้เลเวลเต่า อันนี้เลเวลกระต่าย อันนี้เลเวลคนธรรมดา อันนี้ อันนี้
ปรีด โอ้ยตก
<laughs> อันนี้คือคนธรรมดา ถ้าเกิดแบบนี้ แบบนี้ ก็คือ ใครจะไปทำได้ มิ อ่ะ
ย้อนกลับไปทำไม
What What โอ้ แป๊บหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอู้ The Flash นะครับ แบบ แบบนี้ แบบนี้ คนวิ่งแล้วก็มีแต่ The Flash ถัดไปนะครับ เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ แต่ว่าคนนี้เราแซงเขาไม่ได้ โอเค อู้ อู้ ทุกคน ตอนนี้ What the โทษ แล้วเราจะใส่ผมนี้เข้าไป อ่ะทุกคนต้องจำผมให้ได้นะ จำให้ได้นะ โอเค ตอนนี้คือ ผมนะ ตัวนี้คือผม ทุกคนอย่าลืมว่าตัวนี้คือผม ตัวนี้คือผมเอง ใครจำไม่ได้ ก็อย่าพึ่ง ปวดหัวคิดไปเรื่อยๆ ตอนนี้คือทุกคนสวัสดีนะจ๊ะ ฉันซื้อ Robux มาร้อย Robux จ้า แต่จริงๆ ความจริงไม่ใช่เลย โอเค เราอยู่ในอันดับนี้ด้วย แต่คนที่กำลัง player อยู่นั้น เรา อยาก ลองเป็นแบบสล็อตกับเขาบ้างอะนะ โอ้โห ไปไหน ไม่ ได้ เลย อันนี้ ฉันเอา ฉันเอาประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้ อ่าทุกคนระดับนี้นะ ไปแช่อ่างออนเซ็นก่อนก็ได้ เออ หน้าสีเหลือง แขนสี ม่วง แขนข้างนี้ก็สีเขียว หน้าสีฟ้า แขนข้างนี้สีแดง อ่ะ หน้าสีดำ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> เอเลี่ยน เอเลี่ยน
เอเลี่ยนเหรอ
อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแต่งเป็นเอเลี่ยนกันนะ
โอเค
ฮะ ตัด โอเค เอเลี่ยนส่งมาเราพวก เรามาถึงโลกแล้ว แต่เราจะไปดูกันว่าเพื่อนเราไปถึงกันไหนแล้ว โอ้ สวัสดีจ้าช้ากันมาก คนอื่นเขาถึงกันหมดแล้ว อ่า เนาะ
แล้วเธอวิ่งกลับไปทำไมอะ
ไม่รู้สิ เอ้าหวัดดีคุณเทวดา หวัดดี ผมคือเอเลี่ยนที่พระเจ้าส่งมา
สปีดวานว่อง
ถ้าเกิดจะมีคนทำแบบแบบนี้ได้ อ่ะ ถ้าเกิดจะเป็นสปีดแบบธรรมดานะ อู้ อ่ะ อ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมเดินช้าที่สุดแล้ว
เดินเหมือนสล็อตเลยอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อู้โอเค พอได้อยู่
ไปเลย
อ้าว อุ้ย
ตรงไป ตรงไป
ไม่ใช่
ตรงไปขวา ตรงไป ซ้าย ตรงไป ว้า
อุ้ย
เห็นไหม ตรงไป ขวา ตรงไป ตรงไป ซ้าย ขวา ตรงไป ซ้าย ขวาขวาขวาทางนู้นลูกขวา อันสุดท้ายเอง
ทุกคนสนุกนะเกมเนี้ย
จำดิจำจำซ้าย
What ซ้าย ขวา
ขวา
ตรง
ขวา
ขวานะ ตรง
ตรงซ้าย
ซ้าย
ขวา
เอ้ย ตรง
โอ้
ขวา
ได้แล้ว ลอยไปไหนอะนะ ลอยเป็นสีลุ้งเลย
วิว แบบนี้ทุกคนแนะนำนะ ถ้าเกิดคุณเครียดๆแนะนำแบบนี้ เพราะว่ามันมันแบบผ่อนคลายผ่อนคลายอ่ะ เออจริง อ่า เดี๋ยวเราจะลองไปเป็นคนที่ทำอันนี้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวลองบิน ไปก่อน และหลังจากนั้นผมก็โกง สวัสดีครับ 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 ไปแล้วจ้าล่าสุด มหัศจรรย์นะ ไป อ่ะ
หมดเวลาแล้ว
ต่อไปเราก็จะมา ทำวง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 อันนี้เนี่ยแหละ มาทำให้แบบ แบบ จะเป็นวงกตนะ เออ คือทำไปทำมา มันก็ สวยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเรามีวิธีหนึ่งการโกงนะ การโกงเกมเนี่ย คือ มันจะไม่มีการโกงอะไร อ่ะ
จบเกมได้แล้ว
อ่ะ ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Arpo and Mama กันนะครับ สวัสดี